ป๊าด หากินอีกแล้วครับแก๊งนี้ อั่น เขาเจ้าเฮ็ด อั่น แนวกินไว้ให้แล้วบ่ บ่กินเดะครับ ตำ ตำบักหุ่งจีนครับผม นี่ครับ นี่เพิ่น เพิ่นเฮ็ดกุ้งไว้ให้ครับ นี่เพิ่นเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดกุ้งไว้ให้
เอากุ้งกับซ้ำกินตัว
อันนี้ อันนี้ก็ต้มยำทะเลครับ นี่
ต้มส้มกุ้ง
ต้มยำทะเล อันนี้ก็ลวก ลวกปลาหมึกครับ แต่ว่าสิกินตำบักหุ่งกับส้มผักครับ
เออกินกับคงก็ส่งมาอีหลี
ดูว่าพ่อน้ำสุภาพไปยี่จับหมูแรงเนี่ยดู มันมากินจับ จับน้ำสุภาพ
เออ ปรากฏมันจ้ำน้ำส้มผัก
ไปบอกน้องปืนมากินด้วยสู
ว่าเอาไปแต่มันกินหมูแรง
นั่นเหรอ เอาหยัง
กะพี
เอาไปตักเผ็ดนะ
ก็บอลเสียดายขอบคุณไปได้หมดแล้วมันบอก
น้องเสียนบา
ว่าเออมาว่าตอนนี้ตอนแรกเหมาน้ำไปแล้วพี่น้องสามพันบาทหลังเวที
อืม จาก
จากบ้านฮักน้องเอมี่
นี่ พู้นน่ะ บ้านรักหรือพ่อรัก
บ้านฮัก
เอาบ่ ใส่
บักนาวขึ้น
ใส่เป็นบ้านรัก อู้ เขียงเจ้าคือเท่แท้แม่
เขียนนี้
พู้นเดะ <laughs>
อันนี้โฆษณาให้ป้าอำนาจเป็นเดียวนี้
เอาพริกแห้งใส่นำนี่แม่นี่
น้ำปลาปลาแก
ได้แล้วโอ้ย ได้อันนั้นครับพี่เลย
โอ้ย น้ำปลาร้าปากแดงครับผม วันนี้จะใช้น้ำปลาร้าปากแดง แต่ว่าในนี้ก็มีอีกครับแนวกินครับผมนี่ เบิ่งติล่ะ พู้นน่ะ
เอาเขาจะหนีไปใส่เบิร์ดพี
กินเป็นอยู่แม่
ก็แตกบ้านเรา
เขาจะขึ้นแต่ไปเบิร์ดวันนี้เขาจะขึ้นไปเข้าไปกิน
เพิ่นพากันกินละติ
อันไปตั้งหากไปมันก็จะกินเบิร์ด
เพิ่น เพิ่นออกไปวัดเดะ เพิ่นก็สิออกไปวัดไปหยังตั่วไปจั่งหัน
ไม่รบกวนนะครับ จังหันจังเพน
อืม
อีเมลลางฮอตหนาอยู่
อืม
ลายให้อย่างมันก็สวยเนาะ
สิหงายหลังทั้งอยากนอน
งัวหน่อยนี่ คือเลยเออตั้งแต่บอกงัวพันนิ้ว
เอาชุดอ้ายไปใส่ติล่ะ ชุดงัวน้อยอ้าย
กูเก็บข้อสูงมาแล้วคือลองไม่ได้ว่าใครเดี๋ยวล่าสุด
ข้อยไข้มื้อเดียวเซาแม่
ใช่เสื้อผ้าที่ยังนักมวย
แม่ ข้อยจักเป็นหยังไข้มื้อเดียวเซา
ก็สูงหน่อย
นี่อย่าง
ก็ไม่ได้ใส่เสื้อสีเขียวเนาะ
ดีคือหยังหนิ
มันไม่ มันได้ได้ไง ปลาร้านี้ไม่ต้องไม่ต้องเขย่าขวดนะครับเพราะว่าไม่ตกตะกอน
นี่ เอารีวิว รีวิวแบบชัดเจนหน่อยแม่ เอาแบบไม่อวย ไม่อวยนะ เอาแบบไม่อวยนะ
ไม่อวยคือ เอฟซี
ชิม
จะรู้อยู่แล้วว่าพี่ปอขายขายปลาร้าปากแดงมาตั้งแต่เริ่มต้นสร้างแบรนด์มาแล้ว
พี่น้อง
อ่า
เหมือนเป็นเจ้าของแบรนด์เอง
พี่
อ่า
พี่ปอสีชิมตัวโซได้กินหนึ่งฝาต่อจากนี้ไป
แม่บ่แหล้ว
เอาได้
ดกขวดครับ
<laughs> รบกวน
ได้
มันอร่อยนะเอาข้าวเหนียวจ้ำกินก็คือแบบเลิศ
อืม
นี่
อืม
หรือ
ต้องกินอันนี้ตลอด
อืม
นัว
ใส่โซดานำเนาะแม่เนาะ
อยู่ในขวดไม่หลุกพ้นมัน
ไม่อันนี้คือเขานัวอยู่แล้ว
อืม
ใช่รสชาติไม่เคยเพี้ยนเลย
อืม
แต่ว่าเสียงเราเพี้ยนนะพี่ปอเวลาร้องเพลง
แต่อย่าใส่เยอะเดี๋ยวมันจะเลนคุมเรายั้งยั้งไว้ก่อน ได้ เอาไม่ได้หรอก
นี่ครับผม
นอนนี่ละ นอนวัดพี่เป้า
เสร็จแล้ว
นี่ละ
นอนนี่นอนหลับปะทีโอ้ยนอนนี่เหรอเนาะ
นอนนี่แล้วบักเย็นหนึ่งทั้งในบักเย็นหนึ่ง
ผมไม่เย็น
อืม
โอ้ยหอม
บ่บางคนหลับแล้วมันกินก๋วยจั๊บจนอิ่ม
ต้มส้มกุ้งครับ
เอาน้ำสมพักไปต่อยดังแล้วดิ
จะเปล่าทายเด้อค่ะ
เออตักสมผักใส่ถ้วยไปล่อมันก็ได้
ว่า
จมสุภาพไปหมอหนึ่ง
พวกหนูอั่นบ่ทันได้งามแหม
อืม
เว้ยปลอมซะแล้ว
จะมีอยู่ไทย
กูยังยาก
บ่บ่งามก็ทาย
โอ้ย
โอ้ย
มันมันสายเนี่ย
เอาก็บอกนั่นห้องพี่
เอา
บ่พาห้อง หาห้องไหมพี่
อืม
แจ้ง
เอ๊ะ
มันผ่าห้องดอกเตียวอ่ะเตียงมันโยกแหมพี่เห็นบ่เนี่ย
เออ
ต้องเอาตั้งพื้นได้ไหม
เออพี่
ตั้งใช้กับบ่คัก
อือ เอากุ้งใส่ไหม
ต้มส้มกุ้ง เดี๋ยวให้เปรียวมันซีม
บอกว่าซีมต่อ
เอากูกับบ่ทันซีมนี่นี่กูเอาเลย
เดี๋ยว
แต่แบบบ่ต้องซีม
ดินี่
นี่แม่
มันแสบเลือด
บ่เพิ่นเพิ่นเฮ็ดดีเด้เพิ่นเพิ่นตัดอันนี้ออกให้
กินเลย
เดี๋ยวก่อนกูซีมมันก่อนบ่ได้ตำโดนหรอกกูก็บ่ได้มันซีม
นำพร้อม นี่แม่เพิ่นตัดนี่ออกให้นำพร้อมไหม ผ่านเลย
แม่ครัวจำเป็น
ฮะ
นางสาบแสบ
เออนั่ง
เออถ่ายไปแล้ว
ยกไปเลยลูก
ป้าเป็นหน่วยแต่พี่
มาแบบอืม
จานนะ
มาจานนี้พ่อเลิศ
ตกลงเอามานั่งพี่รับยังสะดวกสบาย
เรื่องแกล้ง
คุณเด้อน้ำแข็งอยู่ในกระติกเด้อ
เออ นี่ เนี่ย อาด น้องเอมี่ ต่อกฐินหนึ่งหมื่นห้าพันเห็นบ่ ใส่
อยู่ในถุงกางเกงไอ้ฟุก
บ้าผมอยู่ในถุงไอ้มีแค่แปดพันเอง
ว้าว
นี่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 เบิ่งเด้อเบิ่ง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 ครับ
มีซื้อน้ำเพิ่นแต่ว่า
นี่
วาสนาเนาะ
อ่า
ต้มส้มกุ้ง
น้องเอมี่ต่อกฐิน
นี่ขอบคุณมาจ้าแม่ เอมี่ตักส่งผักมาลูก เอมี่ตักส้มผักมาลูก
เบิ่งดูล่ะ
ได้ ก็แปดนาทีแล้ว
โอเค
คุณน้อง
เอาคลิปต่อไปพี่น้องมากินป่ะเนี่ย
เอาคลิปนี้นะครับกับโอเรนอีสอาหารกันนะพี่น้อง
ทายทายดับโอเคนะ เออทายได้ทายเสร็จแล้ว อ๋อ
ย้อนแสง
เอาไปครับทุกคน
เอาคลิปต่อไปเดี๋ยวนี้ พอแล้ว
ไอ้ข้าวปุ้นมาบ่ท่านเป่ามือมือแรงจังกิน กับน้ำ
อะไรกินเขานะครับ
ใส่เลย
เอาเลยเอาเลยใช้ละผู้
อืม
กดเด็ก
อร่อย
กดรับครับมันกินก๋วยจั๊บมาเลยครับ
เตยหนาวเตี๋ยวเตย มันหนาวไหมเธอ
อุ้ย พี่บูแซ่บแม่แม่
พี่ดิบมันเกิด
ฉันชิมแล้วแซ่บอยู่
มีก็แต่มาลองอีกที
อืม
เออจากความเปิดไฟพัดลมแน่พี่
เกิด
เลิศ
ตำบักหุ่งเจ๊แต๋ว
แซ่บป่ะ
อืมเจ๊แต๋วไม่เคยทำให้ผิดหวัง
มันบอมันแซ่บอยู่ดิ
อืม
เอาเก็บเดี๋ยวซิมดู
แซ่บแซ่บ
แต่มันสีเผ็ดป่ะ แต่ไม่ได้ตำเผ็ดพอดิ เผ็ดไหมได้อยู่ใช่ไหม
อ้าวแบ่งไหม
ไม่เผ็ด
อุ้ยส้มผักเลยนะคะ
อ่ะส้มผัก
ชอบมากเลยส้มผัก ซีฟู้ด
อืม
เอานี่หมูข้าวออกพี่
เอาพัดลมคือหันใส่ผู้ใดเทวดาตีทั้งครึ่ง
อืม อืม ครับ
เด็กกดลงให้จ้า
เจ๊แต๋วปิดคลิปให้หน่อย
คลิปนี้ไว้สมีไม่ออกพากันไว้คลิปหน้าครับขอกินก่อนปุ๊บปกติก็คืออะไรเหมือน